ไปค่ะเรามาดูหน้าจอกันนะคะบนสุดนะคะบ่งบอกถึงเวลา 60 นาที อันนี้โปรแกรม Stretch อันนี้คือความแรงนะคะปุ่มตรงนี้คือความแรงนะคะ ส่วนรูปกุญแจอันนี้คือแสดงว่าหน้าจอล็อกอยู่ วิธีโชว์กุญแจล็อกนะคะก็เราจะไม่สามารถปรับเพิ่มความแรงอะไรได้ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ก็คือปลดกุญแจก่อนนะคะ ก็คือกดปุ่มกุญแจด้านล่าง กุญแจก็จะหายไปแล้วค่ะ วันนี้สมมุติว่าเราจะใช้โปรแกรม Stretch นะคะ เราก็ปรับปุ่มด้านบนสุดตรงนี้เป็น Stretch วันนี้เราเลือกที่ 60 นาทีใช่ไหมคะ เลข min ข้างล่างตัวหนังสือยังกระพริบอยู่วิธีที่จะล็อกก็คือกดปุ่มนาฬิกาอีกทีหนึ่งนะคะ ตรง min นี้ก็จะนิ่งแล้วแสดงว่าวันนี้เราเซตที่ 60 นาที หลังจากนั้นเราก็จะมาปรับความแรงนะคะ ที่ปุ่มตรงนี้นะคะ ปุ่มเพิ่มความแรง เราก็จะเพิ่มความแรงไปเรื่อยๆนะคะ ในช่องคลอดเราจะรู้สึกถึงการดึงนะคะ มีการดึง สมมุติว่าความแรงในช่องคลอดเราวันนี้นะคะ รู้สึกแรงที่ 50 นี่เลข 50 นะคะ เราก็ ปล่อยเครื่องได้เลยนะคะ เครื่องมันก็จะตีกลับไปที่ศูนย์ก็คือจังหวะคลายตัวไม่ต้องไปเพิ่มอะไรแล้วนะคะ เครื่องมันจะเซตความแรงไปที่ 50 ที่เราเซตไว้ และตีกลับไปที่ศูนย์สลับกันนะคะ 50 0 50 0จนครบ 60 นาทีเครื่องก็จะตัดนะคะ เราก็ไม่ต้องทำงานทำอะไรกับมันอีกแล้ว เราก็แค่วางเครื่องนะคะ เราก็ปล่อยให้เครื่องทำงานจนครบ 60 นาทีเครื่องก็จะตัดไปเอง หลังจากนี้เราก็ค่อยดึงหัวสอดออกจากช่องคลอดนะคะนำหัวสอดไปล้างทำความสะอาด